ช้าง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้นะครับมามอบนะครับของขวัญปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์
มอบ ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งไม่ได้เจอกับบอสมาประมาณ2 เดือนกว่า
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวมอบให้บอส
เป็น โอเค
บอสครับผม
โอเคครับ
ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ครับ
ครับ
สุดยอดมาก
โอ้ครับผม
ขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สุดยอด <chuckles>
ไม่ได้เจอกันนาน เพิ่งเจอวันรถแห่วันนี้
ครับ
วันนี้แรกนะครับขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ
ครับผม <chuckles> อา
กินเลยได้ไหม
เพราะว่า ได้ครับผม โอ้
<laughs>
พี่น้อง
ถูกใจ
ที่สุดแล้ว
อา
นะครับ ว่าบอสไม่ค่อยได้พักผ่อน
อา ครับผมเพิ่งจะซาไข้
ใช่ครับผม
ยังไม่หายดี
ได้ข่าวว่าไม่สบายก็เลยแบบ
ไม่สบายเป็นห่วง
เป็นห่วงอยู่ได้แต่ว่ามาไม่ได้
อ๋อ
เขาอยากกินแล้ว
อย่างเงี้ย
ครับผม <laughs>
เอาไหมอ่ะ
มาไม่ได้แบบว่าก็ส่งใจมาทุกๆวันในทุกๆวันนะครับ
อา ครับอ๋อ
เอาแบ่งกันกิน
บางครั้ง ในบางครั้งคือแบบว่า
ครับ
โอ้ยแบบ ป๋ามดใช่ไหมถ้าพูดไปมันก็เหมือนแบบผมเลียเจ้านายอะไรไม่ใช่จริงๆ
อา อา ไม่ใช่ความจริงใจความ
ถ้าถามว่า
ไม่มี
จริงใจ
ความจริงใจ
หรอกไม่มีใครว่าหรอก
ความใจ ไม่ใช่ว่า
เออ
<laughs> มัน
ถ้ามีคนว่านายเป็นคนเลียเจ้านายนะป๋ามดเขาจะสุดเลยนั่น
<laughs> ไม่ใช่พูดให้ฟังก็ไม่ช้าง คำพูดที่ดีมากเลยรู้เปล่านะ
ไม่คือดีแล้วล่ะคือ
อาครับผม
คิดฮอด
มันแล้วแต่คนที่จะคิดอย่าไปคิดแบบนั้น
ครับใช่
ครับผม
นายรักองค์กรรักหัวหน้าดูแลหัวหน้าดี
ครับผมครับครับ
แฟนคลับเพิ่นดูออกอยู่แล้วอย่างป๋ามดก็ดูแลดี
ครับ
มันไม่ใช่คำว่าซดคำว่าเลียคำว่า
อา
อะไรอย่าไป
อา
อย่างนั้นคือดีแล้วไง
ครับ
เพราะว่าความหมายนะคือ
ถ้าไม่ดี
ครับ
เราจะมอบหน้าที่ให้เป็นดูแลของเราทำไมไปดูแลรถแห่เราคิดดูดิ
อา อา
ให้เป็นผู้จัดการเลยนะนี่
อา ครับผมผู้จัดการคันที่2
ครับผม ครับผม
เป็นไงมีรู้สึกเป็นไงเป็นเกียรติไหม
ก็ ถามว่า
เอาระบายความในพูดความในใจให้ฟังหน่อย
อาๆๆ
คืออันดับแรกเลยคือหนึ่งผมไม่ได้สมัครไปเพื่อจะไปดูแล
อา อา
ตอนแรกเลยนะผมไม่ได้สมัครไปดูแลคืออยากสมัครที่ไปอ่ะอยากไปทำงาน
อาๆอา
คือตัวเองพอมีความสามารถในด้านร้องด้านรำก็อยากมีความอยากเอาความสามารถตรงนี้ไปสานต่อ
อา
นะครับในรถแห่
ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าเขาสิได้ลองเพลงแบบเต็มที่เนาะ
ครับผม ประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าเราอยู่วงใหญ่ก็บางอย่างว่าคือบาง
อ้อ ครับผม ครับ
ความสามารถไม่ได้ถูกไปใช้งาน
ครั้งบางที
ใช่
ครับผมใช่
เยอะ เสียดายเสียงเขาเนาะ
ประมาณว่าก็เลยขอบอสไปอยู่
ครับครับผม
บอสก็เลยพิจารณาว่าเดี๋ยวไปดูแลรถแห่เลยแล้วกันร้องก็ไม่ต้องร้องมากในแนวที่ตัวเองถนัดอะไรประมาณนี้ครับแต่คือจริงๆแล้วคือ
ครับ
ผมชีวิตผมเปลี่ยนมานะวันนี้ทุกวันขนาดจะมีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะผู้ชายคนนี้ครับผม
ครับพูดได้ดีมากเลย
ก ล้าพูดได้เต็มปากว่าคือแบบ
พูดได้ดีมากเลย
จริงๆกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าคือ
อา อาๆๆ
ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนชีวิตผมนะครับผม
โอเค
ตั้งแต่เขามาแล้วขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับบอสเปลี่ยนชีวิต
เรื่องจริง
ช้างครับผม
อันนี้คือแบบตั้งแต่ผมมาอยู่สาวน้อยนี่คือแบบ
อา อา
ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้กับซ้อนนนะ ผม
โอเค
ไม่ได้มีจุดยืนขนาดนี้ครับเรื่องจริง
ครับผม สุดยอดครับผม
นะครับคืออะไรขอบคุณ
เป็นคำพูดที่ดีมากครับผม
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทางด้านสองช่องด้วย
ครับผม
ไม่ผิดหวังที่เอาชีวิต
ครับ
ครับผมคือ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าอันดับแรกคือผมเคยพูดไปแล้วว่า
อ่า
ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องและ ไม่ใช่คนในครอบครัวแต่
ครับ
สามารถผลักดันให้เรามีจุดยืนที่ดี
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีรถ
มีรถ
มีทุกอย่างมี
บ้านในส่วนหนึ่งก็คือ
บ้านส่วนกำลังทำอยู่
บ้านส่วนหนึ่งที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ
อ่า อ่าโอเค
น้ำพักน้ำแรงมาจากสาวน้อยครับผม
ครับผม รถขับดีไหมรถขับดีไหมรถ
ดีมาก
สุดยอดไหม
สุดยอด
บอสเจอไหมปลอดภัยทุกอย่าง
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้พูดออก
อ่า อากาศ
สื่อออกอากาศแต่
แต่วันนี้ชัดเจนเลย
โอ้ใจนี่คือแบบ
จากหัวใจจาก
จังสีนะครับ
DNA สาวน้อย
หัวใจ
DNA บอสโจไง
อ่าครับผมดีเอบอสโจ
แบบไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ต้องพูด
ดีเอบอสโจโอเค
ครับผม ถึง
เจ้านายมีอะไรครับผมกับผู้ชายคนนี้ครับผม
คือผมคิดว่าคุณบนฟ้าต้องภูมิใจ พ่อสงกรานต์ไงช้างก็มาทันพ่อสงกรานต์พอดี
ครับผม ทันจ้าครับ
พ่อสงกรานต์ก็ได้ไปบอกแนะนำแนะแนว
ใช่
อ่า
สิ่งที่ดีกับชีวิตกับช้างหลายเหตุการณ์อยู่
ครับผม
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 คือช้างก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ดูแลแบรนด์สาวน้อยแพง
ครับ
แตกแขนงอีก สาวน้อยแพงเป็นวงใหญ่อีกอันนี้รถแห่
สาขาหนึ่ง
ครับผม
ในแบรนด์สาวน้อยออกอีกพ่อก็คงดีใจพ่ออยู่ที่อยู่เบื้องบนคงดีใจ
ครับ ครับ
แล้วช้างก็สมกับพี่ไว้วางใจไง
ครับผม ตั้งใจทำงาน
เชื่อไหมว่าแทบจะไม่ได้คุยกันเนี่ย
ครับผม
2 เดือนกว่าไม่ได้คุยกันเลยเกือบ 3 เดือน
ครับ ครับ
มีแต่ติดต่อติดตามกันบนเฟซไง
ไม่ได้เห็นหน้า
ครับ
แต่ว่าไม่ได้คุยกันแทบจะล้างไม่คุย
ครับ
จนมันก่อนได้โพสต์ว่าคิดถึงไอ้ช้างป่ะคิดถึง
<laughs>
เฟซบุ๊กคนเลี้ยงช้างป่ะ
ปกติไปไสนี่ก็คือมีพี่สร้าง
โอ้ยมือขวามือซ้าย
ครับ ครับผม
ก็เลยคิดว่าคือหนึ่งในการทำงานเรารู้อยู่แล้วว่าบอสทำงานหนัก
ครับ ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าเรื่องบางเรื่องถ้าตัดสินใจหรือว่าจัดการแทนได้
เขาจะไม่ให้ถึงผมไง
ไม่ให้ถือ
สุดยอด
ครับผม
เพราะว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างคือเราทำได้เราทำ
ครับ
ไม่อยากให้บอสต้องแบบอันนี้ก็คือ200 คนแล้วเราแค่ประมาณ10
ครับ
ชีวิต
ครับผม
ก็ไม่อยากไม่ต้องถึงบอสหรอกอะไรประมาณนี้
ยอด
โอเคครับ
แล้วก็วันนี้
ครับผม
ก่อนที่จะร้องเพลงแอบซุ่มไปดู
ครับผม
ว่าเขาเล่นอย่างไรอะไรยังไง
ครับ วันนี้
แมนรถแห่สาวน้อยนี่ละ
ครับ
จนในโพสต์ว่ายกเครดิตให้ รถแห่หน่วย2วันนี้เยี่ยมทุกระบบ
โอ้โห
ครับ
นักร้องนักดนตรี
ครับผม ครับผม
ระบบเสียง
ครับ สุดยอด
มัน
ผมประทับใจเลย
ครับผม
ถ้าคนฟังธรรมดาเห็นว่าคนเต้นเต็มนารถแล้วก็ย่องยกโป้เลย
ครับ ครับครับผม
ระบบเสียงดังดีด้วย
ครับ
การแสดงการละเล่น
ผู้จัดการ
สุดยอด
รถแห่สุดยอด
มันสมกับเราไหมมันปั้นมือเลย
ภูมิใจไหม ครับภูมิใจไหม
ครับ ภูมิใจครับภูมิใจ
ได้ยินคำพูดจากนายแล้วภูมิใจไหมครับผม
แล้ว ภูมิใจแบบแล้วก็กล้าพูดได้แบบไม่อายดิถ้าไม่มีเขาปั้นถ้าไม่
อ่าค่ะอ่า ครับผม
มีบอสปั้นมาเนี่ยผมจะได้ขนาดนี้เหรออะไรประมาณนี้หนึ่งอันดับแรกก็คือว่าผู้นำดีผู้ตามก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีครับผม
โอเค ครับผม โอเคครับสุดยอดในคำพูดทุกอย่างครับบอสครับ
สมกับที่พี่ไว้วางใจให้ไปดูแลตรงนั้น
ครับ ไว้ใจ
สุดยอด
ครับผม
ถ้ามีช้างอีกสัก10 คนนี่มีรถแห่10 คันเนี่ย
ครับมีป๋ามดด้วย
โอ้ยป๋ามดมันอยู่ในใจป๋ามดไม่ต้องไปรถแห่
<laughs> คือไม่ใช่
ป๋ามดอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ใช่คือ
จะไปรถแห่อีกเหรอ
จะไปทำไม
<laughs> ไม่ไปอยู่เนี่ยพอแล้วไม่ไปไหน
ป๋าไม่ต้องไปหรอก
ไม่ผมเสริมไงผม
อ๋อเสริมโอเค
ต้องอยู่ใกล้ชิดบอสไงผมไม่ได้
ป๋ามดมันสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ ครับผมครับผมครับผม
สุดยอดสุดยอด
โอเคครับ
นะครับผม
ครับผม
พ่อขอให้ช้าง
ครับผม
รักษาคุณงามความดีแบบนี้ตลอดไป
ครับ
ครับผม ครับ
เบื้องบนดูผู้หลักผู้ใหญ่ดูไม่มีวันตกต่ำแน่นอน
ครับผม ครับผม ครับผม
พี่ไม่มีคำว่าทิ้งช้างหรอก
ครับผม
เราตั้งแต่วันแรกเห็นนายมาตั้งแต่สมัครวันแรก
ครับผม
จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ
พี่ก็คิดว่านายน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมาโดยประมาณ
ครับผม ครับ
ด้วยการงานการเงิน
ครับ
ก็ดีขึ้น
ครับผม
มีความสุขในการทำงานก็สุดยอดแล้ว
ครับผมแล้วก็ช้างตามหลักคุณภาพในการทำงานเขาตั้งใจทำงานอยู่แล้วแต่บอสสั่งมานี่ผมเห็นเขาทำเต็ม
มัน
ไม่งั้น
ร้อย
เราไม่มอบให้เขาไปดูแลไงคือเขาสามารถที่เราไว้วางใจดูแลทุกอย่าง
ครับผม ครับครับผม
สำคัญคนที่เขาไปฝากผีฝากไข่ไปทำงานคนเก่งอาจจะมีเยอะ
ครับ ครับผม
แต่ว่า
ครับผม ครับผมคนตั้งใจ
คนที่เข้าใจเรา
ครับผม
คนที่หักเข้าซ้ำ
ครับ
เนี่ยเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
คนที่จะมาสั่งงานจะดูแลของ
ครับ
ทำงานแทนเราคิดงานเหมือนเราคิดงานคล้ายๆเรา
ครับผม
ที่เราปลูกฝังมากับมือไง
ครับผม
จนมีมานี้จริงๆเป็นจริงๆเกิดขึ้นจริงๆจนคิดว่าที่อยู่ด้วยกันสมมติว่ามีหน่วยสองไอ้กระแสสร้างไปเฮ็ดละใช่ไหม
ครับครับ
เอาแฟนคลับเห็นละแฟนคลับต้องเห็นช้างมาตั้งแต่วันแรกจนจากมาไม่มีรถแห่
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วจากพูดกันเล่นๆว่าจะเอาช้างมาเป็นผู้จัดการรถแห่หน่วยสองอ่ะ
ครับ
จนเกิดขึ้นจริง
ครับผม
มันเกิดจริงแล้ว
มันเกิดจริงแล้ว
เกิดจริง
มันเกิดแล้ว
แล้วภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจป๋า
แล้วมัน
อ่า
แต่แล้ว
เกิดขึ้นดีที่ดีด้วยนี่หมายอันดีด้วย
ครับผม ครับผม
ครับผม แล้วทีนี้คือบอสก็จะมาพูดเล่นอยู่กันนะช้างเรามาถึงจุดนี้ได้ไงบอสจะพูดตลอดเลยว่าเกิดสักวันหนึ่งเนาะเพลงพี่เกิด 10 ล้าน20
อ่า อ่า ครับ
ล้านขึ้นมาจนมาถึงวันนี้
มันจริงเลยแบบจนมีจบแบบเท่ๆจนมีศิลปินจนมีอุ๋งอิงจนมีอะไรอีกจน
ใช่ไหม ใช่
ครับ
คือแบบก็ภูมิใจนะผมภูมิใจว่าคือหนึ่งก็ได้เป็นสมาชิกในบ้านของสาวน้อย ถึงแม้จะชื่อเสียงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่คือหนึ่งก็ได้แบบ เดินในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้สู้มากับบอสได้เดินมาเคียงข้างบอสคือแบบว่าจนแบบทุกวันนี้มีน้องอุ๋งอิงมีน้องชูใจมีอะไรหลายๆคนแบบว่าโอ้โหแบบ
สุดยอด
กลับมารอบนี้บ่คือเก่าอันบ่
ครับผมสุดยอดสุดยอด
แมนครับกลับมารอบนี้ทำแบบ
เปลี่ยนไปหลายอย่าง
สาวน้อยฟัง
โอ้ ปังปุริเย่มากเลย
เห็นบ่หน้าเวทีเทสเสียง
<laughs> ครับผม
พอดีเช็ค ปกติถ้าเช็คเสียงหน้าเวทีจะมีแต่ผมหรือไม่กับบอสก็เดินขึ้นไป
ครับผม ครับ
แต่ทุกวันนี้โอ้ยูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย
ยูทูบเบอร์เต็มห้านบ่บัดนี้
ครับ
เยอะมากยูทูบเบอร์เต็มมาก ทั้งช่อง
อ่ะตอน
ไทยกับไทย
อุ๋งอิงมาเนี่ยช้างมาอยู่
ทั้งช่องในวงทั้งช่องที่มาจาก
อ่าใช่
ไทยกับไทยบัดนี้
แมนครับผม
โอเค ครับผม
นี่ แหละบอสจะเคยพูดอยู่ตลอดว่า
ครับ
มันต้องมีสักวันละวะที่เราต้องปัง
อ่า
จะมีคำพูดนี้ตลอดเวลานั่งรถมาด้วยกัน มันต้องมีสักวันมันต้องมีสักวันหนึ่งเลยว่าช้างพี่ว่ามันต้องปัง จนแบบทุกวันนี้วันนี้มาถึงแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้อง ผมมองว่า บอสแกทำมาเยอะจนแบบว่าทุกวันแบบแกทำไม่ได้หยุด แกทำแบบสม่ำเสมอทุกวันเฟ้นหาอะไรหาหรือว่าโพสต์หาหรืออะไรประมาณนี้ จนถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะความฟุก <laughs> เรื่องจริง ไม่ใช่เพราะความฟุก
<chuckles>
เป็นเพราะความตั้งใจ เป็นเพราะการที่เราแบบ สรรสร้างไหม
ว่า
หลาย ๆ อย่างครับ
โอเค
จนทุกวันนี้ไม่ต้องถามแล้วว่า
ครับ
เพราะอะไร
ครับผม
เพราะความมุ่งมานะ
ครับผม
เพราะว่า มันเทวดาคงเห็น คนบนฟ้าคงเห็นว่า
ครับ
เราทำมาตลอดเหนื่อยมาตลอด
ครับ
แต่สุดยอดบอสแกสุดยอด
โอเคครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบอสครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฝ้าไปเรียก